สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเมื่อเราทำงานส่งประกันสังคมในมาตรา สามสิบสาม มาแล้วหลายปีหรือเป็น สิบ สิบ ปีนะคะ ก่อนรับบำนาญ ห้า ปี ไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินบำนาญจะลดลงจริงไหมนะคะ และจะได้กี่บาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูคำตอบกันนะคะ ว่าเมื่อทำงานมาหลายปีแล้ว ฐานเงินเดือนก็สูง แต่ก่อนรับบำนาญ ห้า ปีมาสมัครผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินบำนาญจะได้เท่าไหร่ลดลงจริงไหมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูฐานเงินเดือนต่ำสุดสูงสุดที่นำส่งประกันสังคมนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะมีฐานเงินเดือนต่ำที่สุดที่นำส่งก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ฐานเงินเดือนมากที่สุดก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ฐานเงินเดือนจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท ฐานเดียวนะคะ ต่อมาเรามาดูหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการคำนวณเงินชราภาพนะคะ อันดับแรกเราต้องรู้ฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนย้อนหลังก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะคะ สำหรับการคำนวณฐานเงินเดือนสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ดูคลิปที่ลิงก์ด้านบนได้นะคะ ได้มีสูตรคำนวณไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สำหรับข้อที่สองที่เราจะต้องรู้ก็คืออัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะคะ ซึ่งอัตราร้อยละนี้ เราก็ได้ทำเป็นตารางสรุปให้แล้วนะคะ ว่าส่ง สิบห้า ปี สิบหก ปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปี สิบเก้า ปี จนถึง ห้าสิบ ปี จะได้อัตราร้อยละเท่าไหร่ เดี๋ยวลิงก์ไว้ด้านบนนะคะ สำหรับใครที่อยากเข้าไปดูนะคะ ว่าตัวเองจะได้อัตราร้อยละเท่าไหร่เมื่อถึงต้องรับบำนาญชราภาพนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูว่าเงินบำนาญลดลงจริงหรือไม่นะคะ เรามาดูกรณีที่หนึ่งก่อนนะคะ ฐานเงินเดือนอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ถึง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คำตอบที่ได้คือต้องได้มากกว่า เพราะฐานเงินเดือนที่เราได้รับก่อนหน้านั้นจะต่ำกว่าฐานเงินเดือนที่รับในผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ กรณีที่สอง ถ้าฐานเงินเดือนเราเท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาทล่ะ คำตอบที่ได้ก็คือได้เท่ากันนะคะ ในกรณีที่สาม ถ้าฐานเงินเดือนอยู่ระหว่าง สี่พันแปดร้อยหนึ่ง บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คำตอบที่ได้ เราน่าจะได้น้อยกว่าผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม นะคะ ดังนั้นนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราสมัครผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า ภายใน ห้า ปีก่อนการจะรับบำนาญ เราจะได้รับบำนาญกี่บาท เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเงินบำนาญที่ผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า จะได้รับ โดยคิดจากฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ โดยเริ่มนับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ โดยมีตารางการคำนวณและเงินที่จะได้รับดังนี้นะคะ ในกรณีที่เราส่ง สิบห้า ปี เงินบำนาญที่จะได้รับก็คือ เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อเดือนนะคะ กรณีส่ง ยี่สิบ ปี ก็จะได้รับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท ต่อเดือนนะคะ กรณีเราส่ง ยี่สิบห้า ปี เราก็จะได้รับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะคะ กรณีส่ง สามสิบ ปี ก็จะได้ สองพันสี่สิบ บาทต่อเดือนนะคะ สามสิบห้า ปีก็จะได้ สองพันสี่ร้อย บาท กรณี สี่สิบ ปีก็จะได้ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท และสูงสุดส่งตั้งแต่อายุ สิบห้า ถึง หกสิบ ปีนะคะ ก็จะเป็น สี่สิบห้า ปี จะได้ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินบำนาญที่ผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า จะได้รับเมื่อนำส่งประกันสังคมในแต่ละปีนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้กับผู้ประกันตนนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ